สวัสดีครับผม แซ่บๆ โลดมื้อนี้ มีแตงนะครับ แล้วก็ โอ้ ยุงหลายพี่น้องครับ ซุปแตงนะพี่น้องครับ แล้วก็ นี่ครับ ห่อหมกฮวกนะครับพี่น้องครับ โอ้ ยุงหลายพี่น้องครับ ไหวบ่เนี่ย ใส่หน้าผากผมเลย เปลี่ยนหม่องพี่น้อง เปลี่ยนหม่อง ยุงหลาย เออ <laughs> ครับผม เออ ยุงหลายพี่น้องครับ ครับ ยุงหลายสันเด้พี่น้อง เลยมากินอยู่เฮือนซ้ำมื้อนี้ มาครับพี่น้องครับผม แซ่บๆ ซุปแตง แล้วก็หมกฮวกนะครับ นี่ว่าหมกฮวกใส่ใบตองนะฮะ หอมพี่น้องครับ ผักเต็มพาข้าวคือเก่าครับพี่น้องครับ มีแตงแล้วก็แคล้วคลาดนะครับ แล้วก็มาใหม่ล่าสุดพี่น้องครับ มาจากร้านน้องนั่นเด้อ ทางตลาดนัดบ้านนาทมนะครับผม ผักกระถินนะฮะ ทั้งแก่ทั้งดอกช่อนะครับพี่น้อง เอ้ย เข้ากันคักแล้วมันเนี่ย มาพี่น้องมา ข้าวแลงครับ โอ้ ใส่มือนะครับเด้อ คุย ซุปแตง โอ้ หอมข้าวคั่วพี่น้องครับ ครับผม เพื่อพา โอ้ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม เออ เนาะ บ่มียุงพี่น้องอยู่นี่ครับ นี่ครับ หมกฮวก เบ้อ นี่แซ่บพี่น้องครับ แป๊บหนึ่งพี่น้องครับ ช้อน ซดน้ำจักบาทกันนะ บ่ได้กินมาจัก ตั้งแต่เป็นบ่าวเด้อพี่น้องครับ ผมบ่ได้กินซุปแตง อ๋อ ป่นแซ่บครับพี่น้อง ตลาดนัดวันเสาร์ครับ บ้านนาท่มพี่น้องครับ ยามมื้อแลงเด้อ โอ้ กับข้าวบ่ต้องเฮ็ดให้มันยากครับพี่น้องครับ ถุงละ 20 20 ครับ ถุงละ 50 ก็ถุงใหญ่ ครับน้องครับ ใส่ใบแมงลักพี่น้องครับ หมกฮวก ครับครับ ใส่ผักกะแยงก็แซ่บเด้อพี่น้องครับ บ่ได้ยินเสียงเขียดจะนาฮ้องเด้อมื้อนี้ <laughs> ขอโทษขออภัยครับ ย้ายเวที โอ้ แซ่บคัก มาแม่อยากจะพากย์ <laughs> อยากจะพากย์ ข้าวแลงครับผม มาตอบโชว์ก่อน มาพี่น้องครับ แซ่บ หมกฮวก แม่เพิ่นหมกใส่ใบตอง มือเปื้อน จกเข้า ก็บ่ให้มันเปื้อนดอกพี่น้องครับ ถนัดข้างซ้ายพี่น้องครับ ก็ปั้นด้านขวาก็ได้ครับ มากินข้างซ้ายก็ได้ คุณผู้ชมอย่าว่าผม บ้านนอกเด้อ พาข้าวผมก็มีแต่แบบบ้านๆนะครับพี่น้องครับ พี่ก็สายบัวเด้อพี่น้องครับผมนี่ โอ้หมกฮวก ขออภัยครับผมเบิ่งกล้องเด้อพี่น้องครับ ผม ใส่ฟังก์ชันใหม่ครับพี่น้องครับ ฟังก์ชันแบบบ่แบบยื่นสินค้าได้ป่ะเนี่ย แบบโฟกัสดวงตา เรื่อง ผักขาด โอ้ยข้าวฮ้อนนะครับ หมกฮวกพี่น้องครับ โอ้แซ่บครับ อ๋อ อ๋อ กินอยู่เฮียนก็แซ่บนะครับแต่ต้องเป็นกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวอยู่เฮียนกลางคืนก็แซ่บเด้ นี่ครับอากาศเย็น <laughs> หมู่เขาพากินยอด บ่าวมัสกินช่อดอก นะครับ เป็นหยังคือกินดอกอ่อนกินช่อ <laughs> ถามชาวเน็ตว่าดีอยู่ <laughs> คักอยู่ครับพี่น้องครับ กับข้าวมื้อนี้ โอ้ เปลี่ยนเวที เปลี่ยนหม่อง คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม เอา ผักกระเดา ขม อำลำ กินกับลาบงัว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เข้ากันตอนละอีแม่ โอ้ โอ้ ซุปแตงเนี่ย แซ่บพี่น้องครับ ครบเครื่อง ครับพี่น้องครับ ทิ้มท้ายหมกฮวกก็แล้วกัน กลางคืนครับพี่น้องครับ กินข้าวแซ่บ เพื่อพี่เพื่อน้องอีกครับผม ผักกระถินอ่อนๆ เบ้อ เบิดแล้วพี่น้อง เอา ฝาติบข้าวก็ยังอยู่คนละทาง <laughs> ติบข้าวใหญ่พี่น้องมื้อนี้ โอ้ บ่าวฟี่มาแต่ออกกำลังกาย น้องเพิ่นสิไปเป็นทหาร ติดทหารนะครับ สองคนเลย เฮียนบ่าวมัส <laughs> คักพี่น้อง รับใช้ชาติเนาะ เอ้า โอ้ ใส่บ่าวฟี่จักบาทก็เอาน้ำเย็นๆ ในตู้เย็นมาให้พ่อกินครับ โอ้ ทหารใส่ง่ายเลยเนาะ <laughs> หยอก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  มีแล้ว มีแล้ว โอเค พี่น้อง แซ่บคักพี่น้องครับมื้อนี้ พาข้าวครับ ใส่ใบตองฮองพี่น้องครับ พอแสงกล้องสิเด้โฟกัสครับ กินน้ำก่อนพี่น้อง อ๋อ อ๋อ โอ้ แซ่บพี่น้องครับ อ๋อ โอ้ คักพี่น้องครับ หมกฮวก โอ้ ซุปแตง ใส่ป่นปลาข่อเนาะ โอ้ย เข้ากันไงพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม คลิปนี้ก็ เมนูนะครับ บ้านๆ เฮานะครับ จัดนะครับ หลังครัวกันทีเดียวนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ พี่น้องครับ ทางไทม์เรียลหรือว่ายูทูบก็ได้ครับ พบเห็นคลิปผมก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆ แหน่เด้อพี่น้องครับผม ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแฮง